สวัสดีครับผมบิ๊กพงษ์ระพี พบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาถอดรหัสมูลค่าเหรียญที่เชนประกาศตัวเองว่าเป็นบล็อกเชน สามจุดศูนย์ และคนแรกที่ทำขึ้นมาเป็นใครไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ Cosmos ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอกำลังใจจากผู้ฟังทุกท่าน เพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อปันความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนคนอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผมจะให้ดูคะแนนการประเมินมูลค่าของเหรียญนี้ก่อน โดยใช้ three quarter model ในการถอดรหัสมูลค่านะครับ เหรียญนี้ได้ Q score อยู่ที่ ยี่สิบสาม เต็ม สี่สิบ โดยได้มาจาก Demand เจ็ด คะแนน Scarcity สาม คะแนน Trust แปด คะแนน และ Market Maker ห้า คะแนนด้วยกัน สำหรับท่านที่ยังไม่รู้จักไม่เข้าใจคอนเซปต์การใช้โมเดลนี้ ผมเองได้ทำคลิปแยกอธิบายโมเดลนี้อย่างละเอียดเอาไว้แล้ว ให้คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับ ส่วนคนที่เข้าใจแล้วเรามาเริ่มกันเลย ผมคิดว่าการทำความเข้าใจเชนอย่าง Cosmos ให้ดีนั้น เราต้องเข้าใจพัฒนาการของบล็อกเชนแต่ละยุคก่อนว่ามีการนำเสนอแนวคิด มีการทำอะไรไปแล้วบ้าง เริ่มจากจุดกำเนิดเลยนะครับ นั่นจะเป็นใครไม่ได้นอกจาก Bitcoin ซาโตชิเป็นคนนำเสนอการเก็บข้อมูลธุรกรรมทางการเงิน แล้วปิดผนึกลงบล็อกด้วย hash แล้วเอามาเชื่อมต่อกันเป็นบล็อกเชน ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนและอีกหลายตัวนะครับ เราก็จะได้ Bitcoin ขึ้นมาในฐานะเป็นเงินในการแลกเปลี่ยน ซึ่งจุดนี้เราจะนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นและถือว่าเป็นบล็อกเชน หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ส่วนใครยังงงเรื่องบล็อกเชนนะครับ ผมได้ทำคลิปอธิบายเรื่องนี้อย่างละเอียดไปแล้วนะครับ ในซีรีส์ถอดรหัสซาโตชิ ถ้าว่างนะครับก็ลองไปฟังดูเพื่อจะได้เข้าใจเนื้อหามากขึ้น โอเค เรามาต่อกันนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ Bitcoin ก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มเล็กๆ และขยายวงออกไปเรื่อยๆ เนื่องจาก Bitcoin ใช้รูปแบบเป็น Open Source นะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูโค้ดได้ และเอาออกมาศึกษาทำขึ้นใหม่ได้ ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้มีนักพัฒนาเอาโค้ดแล้วก็สร้างเชนของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนกลายเป็นเหรียญหลากหลายรูปแบบเต็มไปหมดเลย ซึ่งแต่ละเหรียญก็มีเชนเป็นของตัวเอง และในช่วงนั้นเองนะครับ ก็มีหนุ่มน้อยคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนทำ Bitcoin Magazine และก็เป็น Dev ด้วย เขาได้เสนอไอเดียว่าแทนที่ต่างคนต่างทำเชนของตัวเอง แล้วจะต้องไปสร้างโหนดขึ้นมามากมาย มันน่าจะมีเชนหลักสักเชนหนึ่ง แล้วเปิดโอกาสให้ทุกคนทำแอปพลิเคชันบนเชนนั้นได้เลย โดยความสามารถนี้ก็คือการเขียนโค้ดลงไปในบล็อกเชนโดยตรง ซึ่งต่อมานะครับ โปรเจกต์นี้ก็ออกมาอยู่ในชื่อของ Ethereum และหนุ่มน้อยคนนั้นก็คือวิทลิกบูเทลินนั่นเอง และนี่ถือว่าเป็นยุคของบล็อกเชนรุ่นที่สอง ที่รองรับการเขียนโปรแกรม และ Ethereum เรียกส่วนนี้ว่า Smart Contract ซึ่งทำให้ Dev สามารถสร้างแอปพลิเคชันทำเหรียญได้บนแพลตฟอร์มนี้ โดยไม่ต้องเสียเวลาไปสร้างเครือข่ายและมี node ของตัวเองอีกต่อไป หลังจากนั้นนะครับแพลตฟอร์ม Ethereum ก็ได้รับความนิยมอย่างสูง มีคนมาสร้างแอปพลิเคชันมากมาย แต่อย่างว่านะครับ ถึงที่สุดแล้ว คนก็อยากจะมี chain ของตัวเอง อยากจะควบคุมสภาพแวดล้อมของบล็อกเชนในทิศทางที่ตัวเองต้องการ ซึ่งก็ไปห้ามไม่ได้นะครับ แต่ปัญหาก็เกิดเพราะว่าผู้ใช้จะต้องเจอกับ chain ต่างๆมากมาย การโอนย้ายเหรียญในกระดานเทรด เหรียญในแต่ละ chain ก็ไม่สามารถไปวิ่งบน chain อื่นได้ และยังมีอุปสรรคอีกหลายอย่างนะครับ เรียกได้ว่าในมุมของผู้ใช้มันก็ไม่ได้สะดวกสบายนักนะครับ และมันก็มีปัญหามีเรื่องราวอีกหลายประเด็นเหมือนกัน คือด้วยเหตุนี้นะครับทำให้นักพัฒนารุ่นหลังมองเห็นถึงปัญหาในระยะยาว ในเมื่อห้ามสร้าง chain ใหม่ไม่ได้ ก็ทำให้ chain ทุก chain มันสามารถเชื่อมต่อกันเลยจะดีกว่าไหม ให้มันสเกลได้เร็วขึ้นรองรับธุรกรรมได้เยอะมากๆ เหรียญของ chain หนึ่งก็สามารถวิ่งไปอีก chain หนึ่งได้ และก็ไอเดียนี้เองก็ทำให้เกิด chain ใหม่ที่เน้นคอนเซปต์การเชื่อมต่อ chain เข้าด้วยกัน เช่น Cosmos Polkadot และ Cardano และการเปลี่ยนแปลงสำคัญนี้นะครับทำให้หลายคนขนานนามคอนเซปต์บล็อกเชนกลุ่มนี้ว่าเป็นบล็อกเชน สามจุดศูนย์ นั่นเอง และคนที่เริ่มบุกเบิกบล็อกเชน สามจุดศูนย์ ก็คือ เจ ควอน เขามาทำโปรเจกต์ Cosmos Network ในปี สองพันสิบสี่ โดยชูสโลแกนว่า Internet of Blockchains คือให้ทุกบล็อกเชนมาเชื่อมต่อกันได้ แถมยังมาชูประเด็นว่าคือถ้าจะสร้างบล็อกเชนเป็นของตัวเองแล้ว ก็ไม่ควรจะเริ่มจากศูนย์ Cosmos จะให้เครื่องไม้เครื่องมือในการทำแบบง่ายๆเลย ให้เป็นโมดูล เอาไปประกอบ เอาไปปรับแต่งอย่างง่ายๆ ในรูปแบบที่เรียกว่า Cosmos เอส ดี เค ซึ่งตรงนี้จะเทคนิคสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าสำหรับสาย dev คงเข้าใจดี ด้วยไอเดียนี้เองทำให้คนทำ chain รุ่นนั้น และรุ่นถัดมานะครับ ค่อนข้างจะประทับใจ ทำให้พวกเขาทำงานง่ายขึ้นไปอีก และก็หลังจากนั้นไม่นานก็เลยเกิด chain ที่เอาตัว Cosmos เอส ดี เค ไปใช้ ยกตัวอย่างเช่น Binance Dex Terra Chain Thor Chain Crypto dot com Band Protocol และอื่นๆอีกนับสิบ โดยเฉพาะตัวที่เป็นกระดานเทรดนะครับ ก็ใช้ Cosmos เอส ดี เค นี่แหละ ส่วนประวัติของ Jae Kwon ที่เป็น Founder ก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเขาจบ Cornell แล้วก็ทำงานเป็น Dev ใน Silicon Valley มานาน คือเคยได้ทำที่ Amazon เอ ดับเบิลยู เอส ทำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Yelp ซึ่งก็ดังพอสมควรนะครับ แล้วเขาก็มีความสนใจในเรื่องของ Bitcoin สนใจโลกของ crypto และที่สนใจไปมากกว่านั้นนะครับ คือเขาสนใจในเรื่องของ Consensus Mechanism แล้วก็ท้ายที่สุดก็เลยออกมาทำโปรเจกต์ Cosmos พร้อมกับตั้งบริษัทซอฟต์แวร์ของตัวเองขึ้นมานะครับ ในชื่อว่า Tendermint โดยระดมทุนในรูปแบบของ ไอ ซี โอ นะครับ แล้วก็ได้เงินมาประมาณ สามแสน เหรียญ ไอ ซี โอ คือการระดมทุนในการสร้างโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ให้ผลตอบแทนกับนักลงทุนโดยการขายเหรียญในราคาถูก ถ้าโปรเจกต์ประสบความสำเร็จตัวเหรียญนี้ก็จะขึ้นมา ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งในการระดมทุนที่ได้รับความนิยมสำหรับพวก Tech Startup ทีนี้เรามาดูโครงสร้างองค์กรของ Jae Kwon ที่ได้แบ่งโครงสร้างในโปรเจกต์นี้ออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือ Interchain Foundation และก็บริษัท Tendermint เพื่อแยกบทบาทและงานได้อย่างชัดเจน ตัวบริษัทก็รับงานโปรเจกต์อย่างเต็มที่ในรูปแบบของบริษัท ส่วนตัวมูลนิธิก็ดูแลพัฒนาโปรเจกต์ Decentralized ต่างๆ และก็ประสานขับเคลื่อนกับชุมชนคนที่เป็นผู้ใช้และก็ dev ในส่วนของ Cosmos และก็ผมอยากให้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับ คือหลังๆโปรเจกต์ของ chain จำนวนไม่น้อยนะครับ ก็จะมีการแบ่งโครงสร้างองค์กรออกมาเป็นสองส่วนแบบนี้ บริษัทและก็มูลนิธิ เอาละ ทีนี้เรามาค่อยๆเจาะทีละส่วนของ Cosmos กันนะครับ โดยเอา Three Quarter Model มากางก่อนเลย ผมอยากจะเริ่มที่ช่อง Trust ก่อน Trust หมายถึงคุณสมบัติประโยชน์ใช้สอย ความน่าเชื่อถือและคุณค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์ เรามาเริ่มกันที่ชื่อก่อนเลยนะครับ Jae Kwon เนี่ยเขาเลือกชื่อเป็นธีมของฟิสิกส์ โดยเหรียญของระบบชื่ออะตอม ตัว เด็กซ์ ชื่อ Gravity แล้วก็ตัว chain ชื่อ Cosmos ก็เป็นชื่อที่น่าสนใจดีนะครับ มีพลัง แล้วก็ผมนั่งสแกนดูก็ไม่มีชื่อหลุมดำนะครับ เอาละมาต่อกันนะ Cosmos เป็น chain ที่ชูสโลแกนว่า Internet of Blockchain ซึ่งตัว Founder เขาคิดว่ามันเป็นทิศทางของอนาคตของ crypto ต่อไปมันจะมี chain ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย และการเชื่อมต่อกัน การให้เหรียญวิ่ง cross chain ได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และการจะทำอย่างนั้นได้นั้น เจควอนได้ออกแบบสถาปัตยกรรมของ Cosmos รวมถึงแนวคิดไว้ได้อย่างน่าสนใจ คือเรื่องแรกอย่างเช่นในเรื่องของการสเกลเนี่ย เจคอนเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าหลักการง่ายๆในการสเกลก็คือให้มีหลายๆ chain แล้วต่างคนต่างดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่ มีเหรียญของ chain ตัวเองอยู่ และในส่วนกลางที่เรียกว่า Cosmos Hub ก็ทำหน้าที่เชื่อมต่อเท่านั้น แค่นี้ก็สเกลได้ละ คอนเซปต์ง่ายไหมครับ แล้วเขาก็บอกต่อไปว่าการเชื่อมต่อนี้ใน Cosmos เขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า ไอ บี ซี Protocol ซึ่ง เจคอน เขาบอกว่ามันก็ทำงานคล้ายกับเป็น ที ซี พี ไอ พี ของอินเทอร์เน็ต ทำให้แต่ละ chain รู้ว่าจะคุยกันอย่างไร ซึ่งตรงนี้นะครับจะต่างจากการสเกลของ Ethereum ที่เอา chain ของตัวเองเป็นศูนย์กลาง แล้วก็แตกงานออกไปเป็นชิ้นๆนะครับ ก่อนที่จะมารวมกันอีกที เทคนิคตรงนี้เขาจะเรียกว่า sharding ส่วน Polkadot ก็มี chain แยกต่างหาก แล้วก็มาเชื่อมต่อกัน แต่ว่างานหลายอย่างก็ยังพึ่งส่วนกลางที่เรียกว่า Relay Chain อยู่ อย่างเช่นงานพวก Security เป็นต้น คือเห็นไหมครับว่าคุณสมบัติเดียวกัน แต่ว่าแต่ละ chain ต่างก็มีแนวคิดที่แตกต่างกันพอสมควร เอาละเรามาดูเรื่องที่สองกันของ Cosmos นะครับ นั่นก็คือเรื่องของความเร็ว ซึ่งตรงนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเจคอนบอกว่าตอนแรกที่เขาสนใจทำโปรเจกต์ crypto นั้น เขาเล็งมาที่ Consensus Mechanism ก่อนเลย เขาคิดว่าตัว Proof of Work ของ Bitcoin เนี่ยมันกินไฟไป และถ้าเกิดทุก chain ที่ออกมาใหม่ ต่างก็ทำเหมือนกันหมดเนี่ย มันน่าจะเป็นปัญหาเรื่องพลังงานจริงๆ ดังนั้นมันจะต้องมี Consensus ตัวใหม่ที่ตอบโจทย์มากกว่านี้ คือเร็วกว่าปลอดภัยกว่า แล้วก็กินพลังงานค่อนข้างน้อยนะ แล้วตัวที่แกสนใจจริงๆในเรื่องของ Consensus ซึ่งตอนนั้นก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะนะ แต่แกเล็งไปที่ Byzantine Fault Tolerance ซึ่งเป็น Consensus ที่ตอบโจทย์เรื่องนี้พอดี คือเร็วและปลอดภัย เพียงแต่ว่ามันเป็น Consensus ที่ไม่ต้องใช้โทเค็น เอาทีนี้จะทำมาหากินกันอย่างไร คือมันไม่ได้นะครับ การเลือกใช้เทคโนโลยีมาทำเนี่ย มันต้องมองในเรื่องของ Tokenomics ด้วย เจคอนก็เลยเลือกเอา Consensus อีกตัวหนึ่ง คือ Proof of Stake ซึ่งแน่นอนนะครับ Consensus นี้ใช้โทเค็นแน่นอน มาผนวกเข้ากับตัว Byzantine Fault Tolerance แล้วก็ใช้เวลาพัฒนาอยู่พักใหญ่เลยนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อน และเมื่อเสร็จแล้ว Cosmos ก็ถือว่าเป็น chain แรกที่ใช้ Consensus สองตัวนี้ร่วมกัน แล้วเขาก็ตั้งชื่อว่า Tendermint bft เพื่อเป็นการ branding บริษัทไปในตัวด้วย และ Consensus นี้ก็ได้ใช้โทเค็นเป็นตัวทำงานสมความตั้งใจ ดังนั้นสรุปแล้วนะครับตัว Consensus Mechanism ของ Cosmos เป็น Proof of Stake แต่ใช้อัลกอริทึมของ Byzantine Fault Tolerance ผสมเข้าไปด้วย ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเชิงเทคนิคนะครับ ไม่งั้นมันจะยาวมาก เอาละเรามาดูเรื่องที่สามนะครับ คือเรื่องของเครื่องมือสร้างบล็อกเชน คือในเมื่อทุกคนอยากทำ chain ของตัวเองแล้ว แล้วก็แทนที่จะไปเริ่มจากศูนย์ หรือไป fork coin ต่างๆมาทำเนี่ย เจคอนบอกว่าอย่ากันนั้นเลยนะครับ เดี๋ยว Cosmos ทำให้เอง โดยจัดชุดเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการสร้าง chain อย่างเสร็จสรรพ ในชื่อของ Cosmos เอส ดี เค แล้วให้ทุกคนเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้น่าสนใจ เพราะว่าถึงที่สุดแล้วบริษัทก็อยากจะมี private blockchain หรืออาจจะเป็น public blockchain ของตัวเอง ก็คงต้องหาผู้เชี่ยวชาญมาทำ มาดูแลแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับ บริษัท Tendermint ของ Jae Kwon ในฐานะเป็นผู้สร้างระบบนี้ขึ้นมา ก็ได้เครดิตไปเต็มๆ เรียกว่าผมว่ารับงานกันข้ามปีเลย แล้วก็ได้ยินมาว่านะครับ เจ พี Morgan ก็ทำ private blockchain ของตัวเองเหมือนกัน แล้วก็ให้บริษัท Tendermint นะครับ เป็นคนที่ทำโปรเจกต์นี้ ตอนนี้เรื่องเริ่มยาวแล้วนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าต้องเล่านะครับ เพราะว่าเคสของ Cosmos เนี่ยมันน่าสนใจและก็น่าจะเป็นกรณีศึกษาการสร้าง chain ที่ให้ความรู้เกี่ยวข้องกับบล็อกเชนเป็นอย่างดี ดังนั้นเราไปกันต่อนะครับ อย่าเพิ่งเหนื่อย Cosmos ได้แบ่งโครงสร้างของ chain ออกเป็นสาม layer ด้วยกัน โดยสอง layer แรกที่เป็นฐานนั้นเรียกว่า Tendermint Core ซึ่งประกอบไปด้วย Networking Layer แล้วก็ Consensus Layer ซึ่งตรงนี้นะครับ Cosmos จัดการให้หมดเลย ดังนั้นหน้าที่ของ Dev ที่จะทำ chain ก็เพียงแต่สร้าง layer บนที่เรียกว่า Application Layer แล้วก็เอามาวางบนสอง layer แรกแค่นั้นเอง และ Application Layer ก็ใช้เครื่องมือจาก Cosmos เอส ดี เค มาทำนะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันให้ใช้มากมาย และที่สำคัญนะครับ ภาษาที่ใช้ในการพัฒนา เจควอนเคยบอกว่าตัว Solidity ของ Ethereum นั้น คือมันง่ายก็จริงนะครับ แต่ยังไม่ดีนัก การนำไปใช้พัฒนาแอปพลิเคชันที่ซับซ้อน มันจะมีข้อจำกัดอยู่ ด้วยเหตุนี้นะครับ การพัฒนาแอปพลิเคชัน Layer เนี่ย Cosmos เปิดโอกาสให้ใช้ภาษาอะไรก็ได้ที่ dev ถนัด ไม่ว่าจะเป็น Java Golang Rust C plus plus คือเอาที่สบายใจเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนการเชื่อมต่อระหว่าง Application Layer กับสอง Layer ล่าง ให้ผ่านการเชื่อมต่อที่เรียกว่า เอ บี ซี ไอ ซึ่งย่อมาจาก Application Blockchain Interface ใครที่ไม่ใช่สายเทคนิคนะครับ ผมก็อยากจะให้ฟังผ่านๆ อยากให้เน้นคอนเซปต์ของการสร้างก็แล้วกัน ไม่งั้นจะมึนได้นะครับ ส่วนใครอยู่สายเทคนิคก็ดื่มด่ำต่อไปนะ ทีนี้เมื่อสร้าง chain ขึ้นมาแล้ว เรามาดูการเชื่อมต่อ chain ใน Cosmos กัน Cosmos วางไว้อย่างนี้ครับ บล็อกเชนในแต่ละ chain จะมีสถานะเป็นโซน โดยโซนแต่ละโซนก็จะไปเชื่อมต่อกับ hub ซึ่งดูไปแล้วมันคล้ายกับการต่อ network ในบริษัทหรือในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับบล็อกเชนที่ต่อกับ hub จะผ่านโปรโตคอลตัวหนึ่งที่เรียกว่า ไอ บี ซี ซึ่งย่อมาจาก Inter Blockchain Communication เจคอนเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าให้มองมันเหมือนกับเป็นโปรโตคอล ที ซี พี ไอ พี ของอินเทอร์เน็ต สอง chain จะสื่อสารกันเอง ทีนี้มันก็มีคำถามว่าแล้วโทเค็นของบล็อกเชนหนึ่งมันจะวิ่งไปอีกบล็อกเชนหนึ่งได้อย่างไร เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เรามาดูหลักการทำงานของมันดีกว่า ซึ่งก็มีดังนี้นะ คือเมื่อสองบล็อกเชนมาเชื่อมต่อกันด้วย ไอ บี ซี การจะเอาโทเค็นของ chain หนึ่งไปวิ่งอีก chain หนึ่งนั้น หนึ่ง เอาโทเค็น A ไปล็อกไว้ที่ chain A ตรงนี้เขาจะเรียกว่า bond สอง ตรวจสอบการล็อกทั้งสองฝ่ายให้เรียบร้อย อันนี้จะเรียกว่า proof relay และ สาม นะครับ ให้ chain B สร้างโทเค็นขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เทียบเท่ากับโทเค็น A คือมันเสมือนเป็นตั๋วสัญญาเทียบเท่าแค่นั้นเองนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเรียกว่า validation หลักการก็มีเพียงแค่นี้เองนะครับ และเมื่อต้องการวิ่งกลับก็ให้ทำย้อนกลับ process นี้ แล้วก็ไป unbond token A ตามจำนวนที่วิ่งกลับนะครับ ส่วนโทเค็นที่สร้างขึ้นมาก็ให้ burn ทิ้งไป แล้วก็ไอคอนเซปต์นี้นะครับ มันคือหลักของการ wrap token ที่เราเคยได้ยิน chain อื่นที่ทำมา แต่ว่า chain อื่นเขาใช้คำว่า wrap ซึ่งมันแปลว่าห่อนะ เหมือนหีบห่ออะไรประมาณนี้ แล้วก็โทเค็นที่ wrap เสร็จเขาก็จะตั้งชื่อให้ต่างกัน เช่นอาจจะใส่อักษร W ไปข้างหน้า เช่นของ Bitcoin ก็เป็น wrap บี ที ซี เป็นต้น หรือ ดับเบิลยู บี ที ซี แล้วถ้าเกิดใครยังงงๆอยู่นะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังอีกสักหนึ่งตัวอย่าง เช่นเมื่อคุณเข้าไปใน food court คือตัวระบบของ food court เขาไม่ได้อนุญาตให้ใช้เงินจริงในการซื้อนะครับ เราจะต้องไปแลกเป็นคูปองเงินสดก่อน และไอ้ตัวคูปองเนี่ยมันเทียบเท่ากับเงินจริง คุณก็เอาคูปองเนี่ยไปซื้ออาหาร แล้วถ้าเกิดใช้เสร็จแล้วเหลือเท่าไหร่ คุณก็เอาคูปองมาแลกเป็นเงินกลับอีกทีหนึ่ง นี่นะครับคือคอนเซปต์เดียวกัน พอจะเห็นภาพกันไหมครับ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับ เราไปกันต่อยังมีอีกพอสมควร คือนอกจากบล็อกเชนที่สร้างด้วย Cosmos แล้ว ตัว Cosmos เองก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับ Bitcoin เชื่อมต่อกับ Ethereum ได้อีกด้วย โดยสามารถเอาโทเค็นมาวิ่งข้ามกันได้ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือในเรื่องของ Consensus Mechanism ที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะ Bitcoin ถือว่ายากที่สุด ด้วยเหตุนี้นะครับ Cosmos ก็เลยต้องสร้างตัวเชื่อมต่ออีกหนึ่งตัวเสมือนเป็นที่พักขึ้นมา ซึ่งเขาเรียกว่า Peg Zone แล้วก็ค่อยใช้ ไอ บี ซี เชื่อมต่อกันอีกทีหนึ่ง จุดที่ควรสังเกตก็คือตัว Block Time ของ Cosmos อยู่ที่ เจ็ด วินาที ในขณะที่ Bitcoin อยู่ที่ สิบ นาที ส่วน Ethereum ก็อยู่ประมาณ สิบห้า วินาที คือเรื่องเทคนิคยังไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ เอาเป็นว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับ Ethereum และ Bitcoin ได้ก็แล้วกัน แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในฝั่งของ Ethereum Cosmos ยังมี Ethermint ซึ่งมันเป็นตัวจำลอง Smart Contract แบบเดียวกับ Ethereum ดังนั้นโปรเจกต์ที่เขียนด้วย Solidity ก็สามารถ port เอามารันบน Cosmos ได้ไม่ยากนัก ด้วยเหตุนี้นะครับ หลายคนก็สงสัยนะครับว่าตัว Cosmos กับ Ethereum จะเป็นคู่แข่งกันหรือเปล่า คำตอบคือไม่ครับ แต่มาเกื้อกูลกันมากกว่า ตัวที่น่าจะเป็นคู่แข่งในคอนเซปต์นี้ก็คือ Polkadot และก็ Cardano นะ โอเค เราไปสักไกลเลยนะครับ เรากลับมาที่ตารางสี่ช่องกันใหม่นะ มาดูที่ Consensus ก่อน คือ Tendermint bft ของ Cosmos นั้น มันมีข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งนะ ก็คือจำนวน Validator เนี่ยมันมีได้ไม่เยอะ ถ้าพูดถึง Proof of Work ของ Bitcoin เนี่ย Miner ที่เข้ามาขุดเนี่ย คือมีได้ไม่จำกัดเลย แต่ Tendermint ถ้ามี Validator เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ไปเนี่ย ผมว่า Performance ก็เริ่มแย่ๆแล้วนะ เริ่มช้าแล้ว และให้สังเกตนะครับ โปรเจกต์ที่เอา Cosmos ไปทำนะ Validator เนี่ยหลักไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ อย่าง Binance ก็มี ยี่สิบเอ็ด โหนด TerraChain มี หนึ่งร้อยสามสิบ ถามว่าประเด็นนี้สำคัญอย่างไร มันสำคัญตรงที่ว่าตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในการวัดว่ามันมีความเป็น Decentralized มากน้อยแค่ไหน เอาละเล่ามาทั้งหมดอย่างยาวๆนะครับ ส่วนตัวเนี้ยผมชอบคอนเซปต์ของ Cosmos แนวคิดที่ให้บล็อกเชนเป็นเอกเทศ คือจะทำอะไรก็ได้ตามต้องการ ไม่ได้บังคับ ไม่ได้ให้วางเหรียญประมูล จะเชื่อมต่อกับ chain อื่น หรือไม่ก็ได้ อิสระได้เต็มที่ ความเร็วในการปิดบล็อกก็ดีมาก ค่า fee ก็ต่ำ และภาษาที่ใช้พัฒนาแอปพลิเคชัน layer ก็เป็นอิสระอย่างเต็มที่ ด้วยเหตุนี้นะครับ ผมบวกลบคูณหารแล้ว ช่องนี้ผมให้คะแนนที่ แปด คะแนนครับ ช่องถัดไป Scarcity ช่องนี้เป็นเรื่องของ Supply ของเหรียญ Cosmos มี coin ในระบบชื่อว่า Atom ซึ่งเป็นเหรียญที่ไม่มี Max Supply และตอนนี้มีเหรียญที่ปล่อยมาวิ่งในระบบวันที่บันทึกคลิปก็ประมาณ สองร้อย ล้านกว่าเหรียญ ซึ่งตอนนี้เมื่อเทียบกับจำนวนเหรียญของ chain อื่นในปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเหรียญของ Atom เป็นเหรียญที่มีความเฟ้อของเหรียญอยู่ เพราะว่ามันจะผลิตออกมาเรื่อยๆ ตามจำนวน reward ของ Validator ทำงาน ซึ่งอาจจะวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดถึ ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นใครที่มีเหรียญนี้ก็ควรเอาไป stake กิน reward นะ ไม่งั้นมูลค่ามันจะ dilute ออกไปเรื่อยๆ จากความเฟ้อของเหรียญ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ บางท่านก็อาจจะบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในสายเทรด บางครั้งมันมีข่าวดี โปรเจกต์เด่น roadmap ออกมาสวยเนี่ย ราคามันก็ขยับเกินความเฟ้อของเหรียญไปได้แล้ว ซึ่งโอเค อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบความถนัดในการลงทุนของแต่ละคนเลยนะ โดยรวมแล้วเหรียญที่ไม่มี Max Supply แล้วก็ไม่มีนโยบายในการเผาเหรียญเนี่ย มีแต่ผลิตออกมาเนี่ย ผมเลยให้คะแนนช่องนี้อยู่ที่ สาม คะแนนครับ ช่องถัดไป Market Maker Market Maker ก็คือคนส่วนน้อยที่มีอำนาจใหญ่ ที่จะกำหนดทิศทางของราคาสินทรัพย์ Founder ของ Cosmos ก็คือ Jae Kwon ผมมีโอกาสได้ฟังสัมภาษณ์ของแก บุคลิกท่าทางการพูดจา ผมว่ามีหลักการดีมาก แล้วก็มาจากสาย tech โดยตรง เป็นเด็กเคอร์เนลด้วย ทำงานอยู่ที่ซิลิคอนวัลเลย์มานาน คือดูทรงแล้วน่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในวงการได้ไม่ยากเลย แต่ไม่รู้ทำไมนะครับ จู่ๆแกก็ลาออกจากบริษัท Tendermint ในฐานะ ซี อี โอ นะ แล้วก็ออกจากประธาน Interchain Foundation คือแกก็ไม่เอานะครับ แต่ว่าแกจะไปทำโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อว่า Virgo คือจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่าลึกๆมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า บริษัทก็เลยจ้าง ซี อี โอ คนใหม่เข้ามา ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นคนช่างเจรจาเท่าไหร่ ดังนั้นบรรยากาศของ Cosmos ก็เลยดูเงียบเหงาสักนิดหนึ่ง คือถ้าเกิด ซี อี โอ ขยันจับมือสักนิดนะครับ แล้วก็ช่างพูดช่างเจรจาอีกสักหน่อยหนึ่ง ผมว่าเหรียญนี้จะวิ่งมากกว่านี้นะ แต่อย่างว่าครับผมว่าตลาดที่แท้จริงของ Tendermint อาจจะเป็นตลาดรับจ้างสร้างบล็อกเชน การเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรต่างๆ ก็ได้นะครับ เพราะว่าแค่นั้นก็ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้ว ส่วน Project Cosmos มันก็ทำหน้าที่เหมือนกับเป็น portfolio ชั้นดีแค่นั้นเอง ดังนั้นนะครับในช่องนี้ผมก็คงให้ได้แค่ ห้า คะแนนครับ ช่องสุดท้าย Demand Demand เป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่แต่มีอำนาจน้อย คือ Cosmos ว่าไปแล้วมันเหมือนเป็นสินค้าแบบค้าส่งอะแบบ บี ทู บี เพราะว่ามันออกแบบมาให้คนสร้าง chain เป็นหลัก ตัว Tokenomics ของ Cosmos เองก็ไม่ได้บีบบังคับให้ใช้เหรียญอะตอมเท่าไหร่ จะใช้ก็ต่อเมื่อ chain นั้นมาต่อกับ Cosmos Hub ซึ่งใช้เป็นค่าแก๊ส แต่ถ้าเกิดสร้าง chain เดี่ยวๆขึ้นมาไม่ต่อกับใคร หรือต่อแต่ไม่ได้ต่อกับ Cosmos Hub ตัว Cosmos เองก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ สิ่งที่ได้มันจะเป็นทางอ้อมมากกว่า นั่นก็คือแบรนด์ของ Cosmos ที่จะไปติดกับตัว chain ดังๆทั้งหลาย ส่วนตัวเก็บเกี่ยวที่แท้จริง ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของบริษัท Tendermint ที่รับงานสร้าง chain มากกว่า ซึ่งตรงนี้มันต่างกับ Polkadot มากๆนะครับ เพราะว่า Polkadot มีนโยบายค่อนข้างบีบ chain โดย chain ที่เรียกว่า Parachain เนี่ยที่จะมาต่อได้กับ chain หลักที่เรียกว่า Relay Chain เนี่ยมีแค่ หนึ่งร้อย เท่านั้น จะมาต่อก็จะต้องประมูลแข่งกันด้วยเหรียญ DOT เห็นไหมครับ Polkadot ค่อนข้างบีบการใช้เหรียญมาก แต่สำหรับ Cosmos นั้นใจดีมากนะครับ แน่นอนที่สุดมันดีสำหรับคนสร้าง chain แต่ว่าคนถือเหรียญอะตอม นอกจากเหรียญที่มีความเฟ้อแล้วตัว Tokenomics ก็ผมว่ามันใจดีเกินไปทำให้ demand การใช้เหรียญเนี่ยมันไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ไม่แน่นะครับ ด้วยความใจดีแบบนี้เองก็อาจจะทำให้หลายคนเลือก Cosmos มาสร้าง chain กันเยอะๆ แล้ววันหนึ่งความสำคัญของการเชื่อมต่อกับ Cosmos Hub ก็อาจจะเกิดขึ้น และวันนั้นก็คงเป็นวันที่เหรียญอะตอมวิ่งมากกว่านี้ แล้วก็พูดถึงคะแนนสำหรับช่องนี้เมื่อบวกลบคูณหารแล้ว ผมให้คะแนนที่ เจ็ด คะแนนครับ เอาละมาถึงบทสรุปกันแล้ว พวกเราคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ผมรู้สึกว่า chain นี้ให้สิ่งที่เป็น Decentralized กับ chain ด้วยกันสูงนะ คือปล่อยอิสระอย่างเต็มที่ในการปรับแต่ง chain ไม่บีบบังคับเข้าส่วนกลาง จะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้ แล้วก็เป้าหมายในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของ Cross Chain มีโปรเจกต์อย่าง Gravity Dex Protocol หรือ Interchain Account ที่เป็นระบบบัญชีเดียว แต่ว่าสามารถดึง Asset ข้าม chain ได้ ซึ่งนับว่าเป็นเทรนด์ของ crypto ในอีกปี สอง ปีข้างหน้าอย่างค่อนข้างแน่นอนนะครับ แล้วท่านล่ะครับคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และท้ายสุดนี้นะครับ ใครอยากจะมาร่วมกลุ่มไลน์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้โลก crypto ไปด้วยกัน ก็ให้คลิกลิงก์จอยมาตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ